สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะส่งเหรียญการเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวารายจ่ายค่อนข้างเยอะ หรือเรียกว่าการหมุนการผันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ7ถ้วยความขวัญความหวังโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็มีเข้ามามากมายนะคะ5ดาบนะคะอึดอัดใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ อาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ หรือก็เรียกว่าการงานที่อาจจะมีการแข่งขันกันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Hierophant นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ ไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ ช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานนะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ รวมทั้งนะคะ คนวันอาทิตย์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้โชคเสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่24มีเลข2 7 5 5นะคะ2 7 5 5นะคะ ต่อไปคนจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ8ถ้วยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ หรือเรียกว่าพักผ่อนน้อย บางคนอาจจะก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของ กินเลี้ยงนะคะ เฉลิมฉลองก็ได้นะคะ เรียกว่าดึกดื่นมืดค่ำมีดวงเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ระวังความดันไมเกรนนะคะ มึนๆงงๆด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วการงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ4ดาบนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่ารอจังหวะรอเวลานะคะ5เหรียญการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีดวงเกี่ยวข้องกับการเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานหรือ โน่นนี่นั่นมารออยู่หน้าประตูเต็มไปหมดนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะต้องรัดเข็มขัดบ้างนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่ารายจ่ายเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะ สุขภาพนะคะ อาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะโดยเฉพาะใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะความรักนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะบางคู่นะคะอาจจะอยู่กันคนละที่เรียกว่ามีดวงพลัดพรากหรืออาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานเข้ากะที่ไม่ตรงกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะคนโสดนะคะยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะบางคนยังรอคอยคนรักเก่าเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข8 6 4 5นะคะ8 6 4 5นะคะ คนวันอังคารนะคะ10ดาบนะคะเครียดเลยนะคะเขาเรียกว่ามีความกังวลใจนะคะในเรื่องของการงานนะคะบางคนเครียดในเรื่องของการเงินนะคะก็ได้ด้วยนะคะความฝันจินตนาการนะคะเข้ามาในสมองมากมายเลยนะคะเขาเรียกว่าคิดไปเรื่อยนะคะนะจินตนาการโปรเจกต์นะคะเข้ามานะคะให้เราต้องคิดมากให้เราต้องคิดเยอะนะคะ นะบางคนอยากจะไปวัดอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากจะไปสวดมนต์อยากจะไปขอพรนะคะช่วงนี้จะทำอะไรนะคะต้องใช้สตินะคะต้องมีความละเอียดต้องมีความรอบคอบแต่ใครหลายๆคนก็เรียกว่ามีสติที่มากขึ้นนะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้ ไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะธุรกิจยังมีลูกค้าประจำยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะความรักใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมา U-turn return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะจะเป็นคนเรียกว่าจะมีคนเข้ามาบางคนเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเรียกว่าอายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ด้วยนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะเยอะแยะมากมายนะคะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0706นะคะ0706นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Lover นะคะ การพูดการติดต่อการพูดการเจรจาการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ เรียกว่าการงานยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านบริการนะคะ ที่ต้องใช้คำพูด หรือแม้กระทั่งความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิ ช่างไอเดีย ช่างออกแบบนะคะ ช่างดีไซน์นะคะ งานทางด้านประเภทนี้โดดเด่นนะคะ เจ้าชายดาบนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่อาจจะเป็นข่าวที่ เราอาจจะต้องเข้าไปช่วย ต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวัง เขาเรียกว่าอาจจะคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือลูกน้องออกกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ หรือการงานนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ มีโอกาสโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะ หรือการงานนะคะ อาจจะล่าช้าได้นะคะ เรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดั่งใจก็ได้ด้วยนะคะแฮงแมนนะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนมีโอกาสหยิบยืมการเงิน หรือเป็นหนี้นอกระบบ หรืออาจจะมีโอกาสนำของเก็บของเก่ามาจำนองจำนำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันพุธนะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับ ปวดหลังนะคะ โรคกรรมพันธุ์ลำไส้นะคะ ท้องไอ แป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการหมอนัดก็ได้นะคะ ตรวจเช็คสุขภาพ หรือบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้ด้วยนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ต้องระวังคำพูดความรู้สึกอารมณ์นะคะ สิ่งต่างๆ มีโอกาสกระทบกระทั่งนะคะ ขัดแย้งกันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่บางคนอาจจะ มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะ เพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลข6052นะคะ6052นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส นะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางช่วงนี้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะหรือเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษานะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะการเดินทางช่วงนี้นะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ The Chariot 4 ดาบนะคะต้องระวังนะคะมีโอกาสซ่อมรถมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะบางคนเปลี่ยนแปลงอะไร บางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าก่อนออกเดินทางต้องตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะสองเหรียญการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะค่อนข้างบางคนหมุนนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะ นะแต่ก็เขาเรียกว่ายัง เอาตัวรอดได้อยู่หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนก็ได้ด้วยหรือเกี่ยวข้องกับการซื้อรถใหม่ช่วงนี้นะคะเปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดกระดูกนะคะบางคนปวดฟันถอนฟันนะคะขูดหินปูนนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7420นะคะ7420นะคะ ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเจ้าชายดาบ โหคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะนะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะการใช้รถใช้ถนนการเดินนะคะนะมีโอกาสฟกช้ำดำเขียวนะคะมีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะนะก็ต้องระวังนะคะการสะดุดหกล้มนะคะนะต้องรอบคอบนะคะจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะนะใครที่ มีลูกน้องนะคะช่วงนี้นะคะมีบริวารมีบุตรหลาน นะคะจะได้รับข่าวคราวบางคนจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคนจากลูกน้องนะคะใครที่มีบริวารที่อายุน้อยกว่านะคะต้องระวังเหมือนกันนะคะอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะหรือเรียกว่าลูกน้องออกกระทันหันนะคะหรือ มีบางสิ่งบางอย่าง ต้องให้เราต้องไปเคลียร์กับปัญหาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ10ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับกินทานอาหารนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ1ถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้นะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้การงานมีดวงเปลี่ยนงานมีดวงย้ายงานนะคะแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะบางคนอาจจะออกกระทันหันด้วยความอารมณ์ร้อนของตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะก็อย่างที่บอกนะคะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะการเดินนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะความรักมีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้หรือบางคนอาจจะแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0001นะคะ0001นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Fool คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวนะคะก็ได้ด้วยนะคะ1เหรียญคนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะได้รับเงินโบนัสนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลก็ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าคนดวงดีคนดวงเฮงนะคะจะหยิบจะจับจะค้าจะขายจะพูดจะคุยนะคะช่วงนี้ จะประสบผลสำเร็จบางคนมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะอาจจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีดาบความเข้มแข็งความแกร่งความอดทนในเรื่องของการงานรับผิดชอบดีช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ7ดาบ7ดาบ1เหรียญนะคะเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะเขาเรียกว่าจะมีโชค จากการเสี่ยงดวงนะคะนะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ากิเลสค่อนข้างเยอะก่อนวันเสาร์นะคะอยากถูกหวยนะคะหรือว่า อาจจะ ซื้อของที่ตัวเอง อยากจะได้นะคะเขาเรียกว่า อาจจะอยู่ในช่วงของการ ปีใหม่นะคะอยากจะซื้อของขวัญนะคะให้กับตัวเองนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่สำหรับใครบางคนเรียกว่าหมดหมดไปหาใหม่ได้นะคะนะคนวันเสาร์นะคะ ให้ระวังนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยมีโอกาสหยิบยืมการเงินและไม่ได้คืนหรือหลบหลีกซ่อนเร้นนะคะหรือการโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่นะคะบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินแอบมีกิ๊กนะคะ นะใครที่แอบมีกิ๊กนะคะต้องระวังนะคะช่วงนี้นะคะ มีโอกาส โดนเพ่งเล็งนะคะ มีโอกาสโดนจับได้ด้วยนะคะนะราชินีดาบนะคะถ้า มี sixth sense นะคะลางสังหรณ์อะไรแล้วนะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่า sixth sense ค่อนข้างแม่นยำนะคะนะต้องระวังนะคะความลับอาจจะโดนเปิดเผยนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะนะช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0107นะคะ0107นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ